อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ สองร้อยห้าสิบเก้า สึนามิ ภายในหัวใจของหยางปิงจู่ๆก็เกิดอาการหนาวสั่นอย่างไม่มีเหตุผล แต่ไปหลีเงยมองเพียงวูบเดียวก็ละความสนใจ ถอนสายตาจากเขา คุณไปเถอะ ทั้งแววตาและน้ำเสียงของไปหลีแสดงออกชัดถึงความไม่แยแส ที่จริงเธอล่วงรู้ถึงแผนการของหยางปิงตั้งนานแล้ว เนื่องจากสัญชาตญาณอันชาญฉลาดของไปหลี มันได้บอกต่อเธอว่าหยางปิงไม่เป็นมิตรกับฉินเฟิง อีกอย่างหลังจากมาถึงเกาะพิทักษ์ นอกจากเรือเร็วของหยางปิงแล้วมันก็ไม่มีเรืออื่นที่สามารถใช้พากลับฝั่งได้อีกเลย นั่นหมายความว่าหากคนอื่นๆต้องการจะจากไปย่อมไม่สามารถทำได้ ทว่าเรื่องนี้มีสลักสำคัญใดๆกับไปหลีเพราะเธอมีพิกัดมิติของเฟิงหลี คราวก่อนในต่างมิติเธอยังสามารถพาฉินเฟิงกลับชุมชนได้ ฉะนั้นยิ่งเป็นมิติเดียวกันคงไม่ต้องกล่าวถึง อีกทั้งไปหลียังสามารถเปิดพิกัดมิติได้มากถึงสามครั้งต่อวัน นั่นคือเหตุผลที่เธอไม่จำเป็นต้องใส่ใจต่อแผนการของศัตรู หยางปิงพอได้ยินแบบนี้ความหนักอึ้งที่ซ่อนลึกไว้ในหัวใจก็คลายลง รู้สึกว่าเมื่อครู่นี้ตนคงคิดมากเกินไป ไปหลีเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆจะไปครอบครองสายตาสุดลึกล้ำแบบนั้นได้อย่างไร หยางปิงหันหลังกลับขึ้นเรือเร็วจากไป เมื่อเห็นอีกฝ่ายถอนตัวก็เกิดความวุ่นวายขึ้นโดยรอบทันที ทหารบางคนทนไม่ไหวก้าวออกมาพูดกับไปหลี มิสไปทำไมถึงปล่อยเขาไปนั่นเขากำลังโกหกคุณนะ อือ ไปหลีเหลือบมองทหารคนนั้นด้วยความฉงน ทหารเมื่อเห็นท่าทีของไปหลีก็พานคิดไปว่าเด็กสาวไม่น่าจะรู้เรื่องราวอะไร เร่งอธิบาย เกาะพิทักษ์มีไว้เพื่อใช้หยุดสัตว์ทะเลเลเวล อี ฉะนั้นระหว่างช่วงเวลาปราบปรามไม่จำเป็นต้องมีใครมาเฝ้า แต่ที่เขาทิ้งพวกเราไว้ที่นี่นั่นก็เพื่อปล่อยให้พวกเราตายกันไปเอง เป็นการฆ่าปิดปาก ไปหลีหัวเราะคิกคักมองสังเกตดูดีๆการแสดงออกที่ดูสงบมั่นคงเช่นนี้ เหมือนกับว่าเธอเติบโตขึ้นกลายเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ทั้งยังมีพฤติกรรมคล้ายกับฉินเฟิงเล็กน้อย ถ้าเป็นเรื่องฆ่าปิดปากคนที่จะตายคงมีแค่พวกคุณนั่นแหละ ไม่รวมฉันอืมแล้วก็ไม่รวมแฟนของฉันด้วย ไปหลีชี้ไปทางฉินเฟิง มิสไปคุณประมาทเกินไปแล้วที่เห็นในปัจจุบันเป็นแค่อาหารเรียกน้ำย่อยเท่านั้น เมื่อเผชิญกับคลื่นกองทัพสัตว์ทะเลจริงๆไม่ว่าใครก็ไม่สามารถหยุดพวกมันได้ ทหารกล่าวอย่างวิตกกังวล ไปหลีส่ายมือ ถ้าคุณกลัวก็ออกไปได้เลยหนีไปให้ไกล ไปยังที่ที่ผู้บัญชาการอย่างไม่สามารถฆ่าคุณ อืม แต่ถ้าคุณอยากใช้ชีวิตต่อไปอย่างมั่นคงและยืนยาว ก็ขอให้ไปยังสถานชุมชนเฟิงหลี พวกเรากำลังขาดแคลนผู้ใช้พลังอยู่พอดี ไปหลีไม่วายโฆษณาสถานชุมชนของตน ฝูงชนพอได้ยินคำของไปหลีแววตาของทั้งหมดเปล่งประกายสดใส ขอโทษนะมิตรไปเมื่อครู่คุณบอกว่าพวกเราสามารถออกไปได้ใช่ไหม ชายคนนั้นแสดงเจตนาว่าต้องการหนีอย่างเห็นได้ชัดใช่สิก็พวกคุณกลัวไม่ใช่หรอ พวกเราเองก็ไม่ต้องการให้พวกคุณมาคอยขวางมือขวางเท้าอยู่ข้างๆเหมือนกัน ทหารขบฟันแน่นยกมือตะเบะทำความเคารพไปหลี ขอบพระคุณมิสไปหากรอดไปจากที่นี่ได้พวกเราจะเดินทางไปสถานชุมชนเฟิงหลีเพื่อรับใช้คุณเพราะยังไงซะหากหนีรอดไปจากเกาะได้จริงๆพวกเขาก็จะอยู่ในสถานะทหารหนีทัพถ้าสถานชุมชนเฟิงหลีไม่ให้ที่พักพิงแก่พวกเขาทั้งหมดคงต้องบุกน้ำลุยไฟออกจากอาณาเขตสามเฉิง หรือบางทีอาจถึงขั้นยอมขายวิญญาณไปเข้าร่วมกับกองทหารรับจ้างของอไอกรมมืด และเนื่องจากพอถูกจับมาปล่อยเกาะเหล่าทหารได้เตรียมตัวหลบหนีเอาไว้ก่อนแล้ว อุปกรณ์บางส่วนถูกล้อออกเพื่อนำมาต่อเรือ แน่นอนว่ามันไม่ไวเท่ากับเรือเร็วดัดแปลงจากรถล่องเวหาเหมือนของหยางปิง ทั้งอุปกรณ์ป้องกันสัตว์ทะเลก็ไม่มี อย่างไรก็ตามพวกเขายังเหลือกำลังภายในฉะนั้นสามารถกระตุ้นมันใช้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ หากสามัคคีกันจะสามารถกลับสู่เมืองไห่ในเวลาสามชั่วโมง ช่วงเวลาเดียวกันห่างจากปราการศิลาดำสิบกิโลเมตรหยางปิงมองทอดยาวออกไป วิสัยทัศน์ตกลงบนปราการสูงตระหง่านในแววตาทอประกายสีแดงฉาน ฉินเฟิงอย่าตำหนิฉันเลยเป็นคุณเองที่กล้าเข้าถ้ำเสือ ท่านเทศมนตรีได้ออกคำสั่งมาแล้วฉะนั้นทางเราไม่สามารถละเมิดได้ ระหว่างกล่าวรีโมทควบคุมระยะไกลก็ถูกกดสวิตช์บรึม ในตำแหน่งที่ไกลออกไปสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนถึงแรงระเบิดเหนือปราการ เมฆรูปเห็ดเล็กๆลอยฟุ้งขึ้นสู่ท้องฟ้าทั้งยังมีผงสีขาวอีกนับไม่ถ้วนกระจายออกมาจากจุดระเบิด ไปเถอะหยางปิงออกคำสั่งให้ล่าถอย ย้ายกลับมาทางฝั่งเกาะพิทักษ์ฉินเฟิงตกใจกับเสียงระเบิดที่ดังขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว สะบัดหน้าเหลียวหลังกลับไป ใช้พลังของสัญญารับรู้ถึงไปหลีเมื่อเห็นยังอยู่ในสภาพดีก็โล่งใจ แต่ปราการกลับเกิดการระเบิดขึ้นอย่างกระทันหันยิ่งไปกว่านั้นในทิศทางเดียวกัน ก็เห็นว่าพวกทหารกำลังล่าถอยออกไป เวลานี้ตรงส่วนยอดปราการถล่มผงปริมาณมหาศาลเล็ดลอดออกมาปล่อยมันแพร่กระจายไปในอากาศสัตว์ทะเลบนฝั่งที่ยังไม่ตายเมื่อสูดดมและสัมผัสผงก็เริ่มเกิดอาการกระสับกระส่ายทันที นี่มันผงหอมวังวนสมุทรสีหน้าของฉินเฟิงเปลี่ยนเป็นน่าเกลียด เขาละความสนใจจากสัตว์ร้ายบนฝั่งที่ทยอยกันเพิ่มจำนวนมากขึ้นภายใต้ก้าวอัคคีเจ้าตัวทะยานขึ้นกลางอากาศมาหยุดลงข้างกายไปหลี ไปหลีจามสองสามครั้งเห็นได้ชัดว่าไม่ชอบกลิ่นนี้ เจ้าสิ่งนี้คืออะไรไปหลีบนอุบมันคือผงหอมที่ใช้ดึงดูดสัตว์ทะเลช่วยกระตุ้นอาการติดสัตว์ของพวกมัน ว่ากันว่าสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลยิ่งมีขนาดใหญ่ก็ยิ่งมีโอกาสน้อยที่จะพบเจอกับสายพันธุ์เดียวกัน ดังนั้นยากที่จะให้กำเนิดลูกหลานผงหอมนี้จะส่งกลิ่นเพศเมียออกไปและดึงดูดพวกมันเข้ามา ฉินเฟิงกล่าวผงหอมนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ล่อลวงสัตว์ทะเลระดับสูง ในขณะที่เบื้องหน้าเขามีปริมาณมากมายเกินกว่าจะนับไหว เธอเป็นอะไรหรือเปล่าผงหอมนี่บางทีอาจส่งผลกับสัตว์ร้ายต่างมิติได้เหมือนกันนะฉินเฟิงมองไปหลีอย่างประหม่าทั้งหวั่นใจและแอบหวังลึกๆแต่ไปหลีกลับส่ายหัวและกล่าวฉันสามารถทำให้ร่างกายดำรงอยู่ในมิติได้ฉะนั้นผงหอมนี้แค่ช่วยให้เลือดลมมันสูบฉีดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมาย ยังไงซะไปหลีก็เป็นราชันสัตว์ร้ายทั้งภูมิปัญญาสูงส่งฉะนั้นผงหอมวังวนสมุทรชัดเจนว่าไม่อาจก่อผลกระทบต่อเธอได้ ทว่าด้วยปริมาณที่มากมายของมันทั้งยังกระแสลมทะเลที่ค่อนข้างแรงส่งผลให้ในพริบตา ตัวผงแพร่กระจายออกไปเป็นวงกว้าง ประจวบกับปัจจุบันเป็นช่วงสัปดาห์บุกชายฝั่งน่ากลัวว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นการดึงดูดกองทัพสัตว์ร้ายให้มาปรากฏกายขึ้นมากกว่าเดิม ในเวลานั้นเองณสถานที่ห่างไกลจู่ๆปรากฏเสียงสนั่นดั่งฟ้าร้องดังขึ้น ไปหลีเกิดความสงสัยหันกลับไปมองและพบว่าตรงเส้นขอบฟ้าปรากฏคลื่นยักษ์กำลังถาโถมเข้ามา เป็นสีนามิสึนามิอันน่าสะพรึงกลัวก่อตัวเป็นกำแพงน้ำขนาดเท่าตึกห้าชั้นมองไกลออกไป ฉากนี้ราวกับปากใหญ่ของสัตว์ประหลาดกำลังอ้ากว้าง ฉินเฟิงก็มองไปทางเดียวกันนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเห็นกระแสคลื่นยักษ์ทว่าเบื้องหน้าเขาอาจเป็นฉากตระการตาที่สุดที่ตนเคยเห็นมา ทั้งสองมิได้ขยับกายเคลื่อนไหว สึนามิยังคงถาโถมใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ อีกทั้งกระแสคลื่นยักษ์นี้ยังนำพามาซึ่งกลุ่มสัตว์ทะเลจำนวนมหาศาลซัดเข้าใส่ชายฝั่งแต่ก่อนจะถึงชายฝั่งเป็นเกาะพิทักษ์ที่จะต้องรับมือกับมันคลื่นยักษ์กวาดลงบนหาดทรายกลืนกินแนวปะการังปะทะเข้ากับกำแพงสูงที่คอยขวางกั้นปราการศิลาดำโครมโครมโครมแนวปะการังสามารถสกัดคลื่นยักษ์เอาไว้ได้แต่มันก็ทำให้ตลอดทั้งเกาะสั่นสะเทือนทั้งยังส่งสัตว์ทะเลนับไม่ถ้วนลอยกระเด็นตกลงไปทั่วทั้งเกาะ เวลานี้ไม่ใช่แค่สึนามิแต่ยังเกิดพายุฝนกระหน่ำไปตลอดทั้งเกาะ เมื่อเผชิญกับภัยพิบัติเหล่านี้ฉินเฟิงและไปหลีไม่แตกต่างไปจากตัวตนอันเล็กจ้อยฉินเฟิงปลดปล่อยกำลังภายในสู่ภายนอกก่อรูปมันขึ้นเป็นกำแพงโปร่งใสในมือโอบกอดไปหลี สกัดกั้นน้ำทะเลเหม็นคาวที่ร่วงโรยลงมาผสานไปกับสายฝน ตอนที่สองร้อยหกสิบฝนแห่งความตาย คลื่นยักษ์ถูกสกัดกั้นไว้โดยเกาะพิทักษ์แม้ยังคงขยายออกไปถึงชายฝั่งของเมืองไห่แต่อย่างน้อยก็ช่วยลดทอนความรุนแรงได้มาโข เกาะพิทักษ์ถูกซัดสาดจมอยู่ภายใต้คลื่นทะเลโดยสิ้นเชิงหลงเหลือให้เห็นเพียงปราการศิลาดำ ตั้งตระหง่านรายล้อมไปด้วยน้ำทะเล อย่างไรก็ตามระดับน้ำทะเลดูเหมือนจะลดหลั่นลงอีกครั้งบ่งบอกถึงสึนามิระลอกสองที่กำลังก่อตัวขึ้น เมื่อน้ำทะเลลดลงบนชายหาดก็เผยให้เห็นถึงรูปลักษณ์อันดุร้ายของสัตว์ทะเลหลากชนิดที่มากมายจนมิอาจบอกบรรยายและจดจำชื่อของพวกมันทั้งหมดได้ ยังไม่พอเนื่องจากผงหอมวังวนสมุทรก่อนหน้านี้เลยส่งผลให้เหล่าสัตว์ทะเลเกิดอาการคลุ้มคลั่งก๊าซเสียงคำรามสะท้านสะเทือนไปตลอดทั้งเกาะณเมืองไห่ภายในอาคารของฝ่ายบริหารซึ่งเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงอำนาจสูงสุดบนหน้าจอขนาดใหญ่จอภาพนับไม่ถ้วนกำลังฉายถึงฉากสึนามิที่พัดเข้าใส่ปราการศิลาดำ เหอะเหอะเกรงว่าการบุกของสัตว์ทะเลในคราวนี้คงสาหัสน่าดูสัตว์ทะเลมีจำนวนมากเกินไปไม่มีทางหรอกที่จะสกัดกั้นได้ใครคือคนที่ยังอยู่ในปราการศิลาดำเป็นฉินเฟิงงั้นหรอ จูจูห้ามเอ่ยถึงชื่อนั้นทุกคนหยุดพูดเรื่องของฉินเฟิงเบนไปหัวข้ออื่นแทนเพียงแต่สายตาของพวกเขาทั้งหมดยังมุ่งความสนใจอยู่บนจอภาพทั้งหมดตระหนักดีในหัวใจ ฉินเฟิงคงไม่รอดแน่ๆแล้วคราวนี้ คือนี่แหละคือผลลัพธ์ของการไม่เห็นกลุ่มเล่ถังของพวกเราอยู่ในสายตาช่างน่าสงสารต้นไม้ที่เติบใหญ่ก่อนวัยอันควรก็จะถูกพายุร้ายโค่นลงแบบนี้แหละแต่ละคนนึกคิดแตกต่างกันไป ทว่าทั้งหมดต่างเข้าใจดี ว่าฉินเฟิงคงไม่สามารถหลบหนีจากการต่อสู้ในครั้งนี้ไปได้ แต่ในเวลานั้นเองหนึ่งในวิดีโอบนจอภาพก็พลันกลายเป็นสีดำตามมาด้วยเสียงซ่าซ่า โผโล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  จอแล้วจอเล่ากลายเป็นสีดำเกิดอะไรขึ้นสีหน้าที่แต่เดิมสใจของหวังจื่อเฉาค่อยๆจางหายคิ้วขมวดเข้าหากัน แสดงออกถึงความไม่พอใจ ฝ่ายเทคนิคปาดเหงื่อและรีบซ่อมทันที ท่านรองเทศมนตรีอุปกรณ์พังครับ พังงั้นหรือมันจะพังพร้อมกันทั้งหมดได้ยังไง ท่านรองเทศมนตรีดูเหมือนว่านี่จะเป็นฝีมือของมนุษย์สิ้นประโยคนี้ความโกรธของหวังจื่อเฉาก็มาลายหายปรากฏรอยยิ้มเยาะบนริมฝีปากของเขาคงเป็นฝีมือฉินเฟิงนั่นแหละช่างมันตัดภาพกลับมาที่ชายฝั่งเฝ้าดูสถานการณ์ในปัจจุบัน ตอนนี้สึนามิซัดผ่านเกาะพิทักษ์แล้วอีกไม่นานคงมาถึงพวกเรารับทราบท่านรองเทศมนตรีทุกหน่วยเตรียมพร้อมรบ บนจอภาพวิดีโอตัดกลับมาอีกครั้งแต่มันมิได้ฉายอะไรเกี่ยวกับเกาะพิทักษ์อีกต่อไป แน่นอนว่าไม่มีใครกล่าวถึงหรือใส่ใจเช่นกันว่าคนที่ทำลายโดรนบนเกาะพิทักษ์จะมีชะตากรรมเช่นไร บนปราการศิลาดำพลังสมาธิของฉินเฟิงแพร่กระจายออกไปทำลายโดรนสังเกตการที่กำลังสอดแนม เมื่อตรวจสอบจนแน่ใจว่าไม่มีหลงเหลือฉินเฟิงก็ก้มลงมองไปยังกองทัพสัตว์ทะเลที่กำลังล้อมปราการศิลาดำ เมื่อระดับน้ำทะเลลดต่ำลงสัตว์ร้ายบางตัวก็เผยโฉมออกมา เวลานี้พวกมันกำลังคืบคลานจ้องมองฉินเฟิงและไปหลีด้วยดวงตาแดงฉาน เนื่องจากบนตัวทั้งสองถูกปกคลุมไปด้วยผงหอมเลยดึงดูดสายตาของเหล่าสัตว์ทะเล แต่เมื่อพวกสัตว์ทะเลพบว่าเบื้องหน้ามิใช่สิ่งที่พวกมันปรารถนา ตัณหาก็แปรผันเป็นความโกรธ ปัจจุบันฉินเฟิงถูกปิดล้อมโดยกองทัพสัตว์ทะเลนับไม่ถ้วน กระทั่งบนหาดก็ยังเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ หากเป็นคนธรรมดาที่พบเจอกับฉากนี้คงกลายเป็นบ้าไปแล้ว แต่ฉินเฟิงกลับไม่รู้สึกอะไรสักนิด มีเพียงมุมปากที่เผยยิ้มจางๆ ตั้งแต่เสนอหน้ามาพวกแกทุกตัวก็ชะตาขาดแล้วจงกลายเป็นหินรองเท้าให้ฉันเหยียบย่ำ ทะยานสู่ความแข็งแกร่งในอนาคตซะ ฉินเฟิงชูมือเหนือหัววินาทีต่อมาเสาแสงสีดำก็ทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า เสาแสงนี้มีขนาดใหญ่มากมันกว้างกว่าสองเมตรและหลังจากทะยานขึ้นไปเชื่อมต่อกับผืนฟ้า เมฆโดยรอบก็ถูกย้อมไปด้วยสีดำ หากพลเมืองในชุมชนผิงหยุนได้มาเห็นสิ่งนี้คงร้องอุทานด้วยความตกใจ เพราะนี่คือเทคนิคของปีศาจเสพวิญญาณที่เคยใช้จัดการกับฉินเฟิง เพียงแต่ในตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลากลางคืน ผู้คนเลยไม่มีใครทันสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงบนท้องฟ้า อย่างไรก็ตามขณะนี้แม้ลมทะเลจะผัดผ่าน แต่ผืนฟ้าอันกว้างใหญ่ยังเป็นสีเทาในยามบ่ายคล้อย ฉะนั้นสามารถมองเห็นถึงฉากอันน่าหวาดกลัวบนท้องฟ้าได้อย่างชัดเจน เมฆสีดำลอยล่องยิ่งมายิ่งปั่นป่วนก่อตัวเป็นวังวนทั้งยังยิ่งลดต่ำลงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อมา มันก็โปรยปลายลงด้วยเม็ดฝนสีดำ สายฝนแห่งความตาย ฉินเฟิงประกาศกร้าวถึงชื่อของ ability นี้ด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มลึก และก็สมชื่อสายฝนแห่งความตายยามเมื่อสัตว์ทะเลถูกอาบโดยมัน ตามเนื้อตัวก็เริ่มแปรสภาพกลายเป็นซากศพเน่าเปื่อยอย่างรวดเร็ว ฉินเฟิงสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพลังงานทั้งหมดของสัตว์ทะเลเหล่านี้ กำลังถูกดึงดูดออกไปรวมตัวกันอยู่ที่สมอง ก่อร่างเป็นแก่นพลังงานใหม่และแก่นพลังงานที่ว่า ก็คอยควบคุมร่างศพของสัตว์ทะเล สั่งการให้พวกมันไม่หวั่นเกรงความเจ็บปวด แม้ร่างกายจะเน่าเสีย ทว่าความแข็งแกร่งเพิ่มพูนยิ่งกว่าเดิม เทคนิคควบคุมศพ ฉินเฟิงระดมสมาธิใช้ประโยชน์จาก ability ที่ปรมาจารย์หยินทิ้งเอาไว้ ควบคุมซากศพเน่าเปื่อยรอบตัวทั้งหมดทันที ในพริบตาราวกับจิตสำนึกของฉินเฟิงเชื่อมต่อเป็นพันธสัญญากับสัตว์ร้าย ทว่าสัตว์พันธสัญญาเหล่านี้ไม่มีความนึกคิดไร้ชีวิตจิตใจ ทำได้แค่รอคอยรับคำสั่ง แตกต่างจากไปหลีอย่างสมบูรณ์ จงระเบิด เมื่อคำสั่งนี้ถูกประกาศออกไปหัวของซากศพเน่าเปื่อยก็เกิดการระเบิดขึ้นทันที แก่นพลังงานหลุดออกมา คำสั่งของฉินเฟิงคือการบังคับพวกมันให้ตกลงสู่ความตาย แน่นอนว่าหลังจากสัมผัสกับฝนแห่งความตายแล้ว พวกสัตว์ทะเลก็ตายเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นถึงจะกล่าวว่าเป็นคำสั่งตายหากแต่หมายถึงการปลดปล่อยพวกมันเป็นอิสระต่างหากซากศพเน่าเปื่อยร่วงตกลงทิ้งกายเกยตื้นบนหาดรอบปราการศิลาดำ ขณะเดียวกันบนทะเลยังคงมีสัตว์ร้ายดาหน้าเข้าสู่เกาะพิทักษ์อย่างต่อเนื่อง แต่ไม่นานสัตว์ทะเลเหล่านี้ก็กลายเป็นซากศพถูกควบคุมโดยฉินเฟิงโดนระเบิดหัวอีกรอบ วัฏจักรเช่นนี้ก่อตัวขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าไม่มีที่สิ้นสุด มือข้างหนึ่งของฉินเฟิงเชื่อมต่อกับผืนฟ้าปลดปล่อยรูนมืดอย่างต่อเนื่องคอยควบคุมฝนแห่งความตายให้โปรยปรายลงมาซึ่งสำหรับคนอื่นๆกระบวนการนี้มันยากเย็นมากทว่ากลับง่ายดายเมื่อเป็นฉินเฟิงท่ามกลางจักรวาลแห่งห้วงจิตสำนึกรูนมืดยังคงพรั่งพรูออกมาจากศิลานรกช่วยหนุนเสริมให้ฝนแห่งความตายของฉินเฟิงทรงประสิทธิภาพยิ่งขึ้น กระทั่งนายพลสัตว์ร้ายเมื่อต้องตกอยู่ภายใต้เม็ดฝนเหล่านี้เป็นเวลานานสุดท้ายพวกมันก็ติดเชื้อ และกลายเป็นซากศพแก่นพลังงานนับไม่ถ้วนกองพเนินอยู่เบื้องหน้าฉินเฟิง พลังพิเศษดูดกลืนมืออีกข้างของฉินเฟิงเรียกแก่นพลังงานเหล่านี้เข้ามาดูดซับเข้าสู่ร่างกาย และเนื่องจากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถูกบังคับให้กลายเป็นซากศพฉะนั้นพลังงานอันเป็นเอกลักษณ์ในร่างกายของแต่ละตนจึงถูกสูบเข้าไปรวมกันในแก่นพลังงาน นั่นหมายความว่าฉินเฟิงสามารถดูดซึมเอกลักษณ์ของพวกมันได้อย่างเต็มเปี่ยม โดยเฉพาะแก่นพลังงานของสัตว์ร้ายประเภทเต่ายามเมื่อพลังงานหลั่งไหลเข้ามาฉินเฟิงสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าอายุขัยของเขายืดยาวยิ่งกว่าเดิมแค่นี้ยังไม่พอหรอก ฉินเฟิงล่าสังหารอย่างเมามัน ฝนแห่งความตายโปรยปรายพลังสมาธิเข้าควบคุมกองทัพสัตว์ร้ายเข้าถาโถมฉากนี้กลายเป็นสวงสวรรค์สำหรับการเสริมแกร่งแก่ฉินเฟิง นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เขาได้ใช้ ability มืดได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องหวั่นเกรง แน่นอนว่าเฉพาะแค่บนเกาะเท่านั้นที่จะไม่มีคนเห็นฉินเฟิงโจมตีตามอำเภอใจใช้สไตล์ของตนเองสังหารสัตว์ร้ายไปจนมิอาจนับคำนวณไหว วูมท้องทะเลกับผืนฟ้าบรรจบกันอีกครั้งคลื่นสีขาวขนาดยักษ์เริ่มก่อตัวและคราวนี้มันสูงกว่าเดิม เป็นสึนามิที่มีความสูงกว่าสิบเมตรกระแสทัพสัตว์ทะเลของจริงในที่สุดก็เริ่มต้นขึ้น